คุณเคยสงสัยหรือเปล่าครับว่าภาพถ่ายที่มีคนพบเห็นมากที่สุดในโลกคือภาพไหนกันแน่ และคำตอบก็คือ ภาพถ่ายที่เป็น Wallpaper Windows XP ของ Microsoft นั่นเองครับ ภาพเนินเขาสีเขียวท่ามกลางท้องฟ้าสดใสนี้มีชื่อว่า Bliss ถูกถ่ายบนพื้นที่ไร่องุ่นเก่าใกล้กับเขตนาปาโซโนมา ซึ่งเป็นแหล่งผลิตไวน์ชั้นเยี่ยมในแคลิฟอร์เนียที่มีชื่อเสียงระดับโลก ซึ่งก่อนหน้านี้ได้เกิดการระบาดของโรคใบไหม้จนต้องกำจัดไร่องุ่นทิ้ง เนินแห่งนี้จึงกลายเป็นทุ่งหญ้าสีเขียวขจีอย่างที่เห็นครับ ส่วนเจ้าของภาพนี้ก็คือชาลส์ โอเรีย อดีตช่างภาพของ National Geographic ที่ถ่ายภาพนี้ด้วยกล้อง Mamiya RC67 และฟิล์ม Velvia ของ Fujifilm เมื่อเดือนมกราคมปี 1998 ก่อนที่จะถูก Microsoft ซื้อลิขสิทธิ์ไปในปี 2000 เพื่อนำไปใช้เป็นหน้าจอ Wallpaper ของ Windows XP ครับ หลังจากภาพนี้โด่งดังเป็นพลุแตก ชาลส์ก็พยายามถ่ายภาพเนินเขานี้อีกครั้ง แต่มันก็กลับกลายเป็นไร่องุ่นไปซะแล้ว ต่อมาในเดือนพฤศจิกายนปี 2006 ศิลปินดูโอที่ใช้ชื่อว่าโกดินและเซเนบีได้พยายามถ่ายภาพในมุมเดิมณจุดเดิมอีกครั้ง ภายใต้โครงการที่ชื่อว่า After Microsoft ซึ่งทำให้เราได้เห็นว่าการกลับมาของไร่องุ่นได้ทำให้สถานที่ในตำนานแห่งนี้สูญเสียเอกลักษณ์ไปหมดแล้ว